สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี และก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้พบกับสมจิตสมประเสริฐเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ได้ไม่มีอะไรมาโชว์ก็เอาเหรียญมาให้พี่น้องโชว์เอ้ยเอาเหรียญมาให้พี่น้องดูเฉยๆนะครับ ว่าเผื่อพี่น้องเขามีเขาก็จะได้ไปขายได้นะครับเหรียญไหนมีราคาไม่มีราคาเดี๋ยวขอผม ดูให้นะครับแป๊บนึงนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องเหรียญอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้เก่งอะไรเรื่องเหรียญ อะไรมากมายก็เลย ได้พบกับพี่น้องวันนี้ก็ มาพูดคุยกันสนุกสนานกันไปนะครับ แบบเราไม่ได้ เป็นคน เอ่อซื้อของเก่าเนาะก็เป็นแค่ คนทำคลิป ให้พี่น้องชมเฉยๆนะฮะ ก็วันนี้มาพบกับสมจิตสมประเสริฐนะครับเหรียญ เหรียญแรกเลยนะครับจะให้พี่น้องดูอันนี้เหรียญปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ นี่ฮะ เหรียญนี้จะมีความสวยงามนะครับจะเหมือนทองคำนะครับเหลืองอร่ามมากคือพศลึกนะครับ ไปเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับเนี่ยก็เขารับเช่ากันเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่า ราคาตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ อ่ะเหรียญแรก ต่อไปเหรียญที่ นิยมอีกเหรียญหนึ่งแต่ราคาไม่สูงเท่าไหร่นะครับก็คือเหรียญหนึ่งสตางค์หนึ่งสตางค์แดงนะครับสตางค์แดง เป็นรูแบบนี้นะครับเป็นรูแบบนี้ เหรียญนี้ก็ราคาไม่ค่อยแพงเนาะ เอ่อสร้างมากันลึกกันนะครับเนี่ยพศเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย สองสี่หกหนึ่งเหรอครับใช่ไหมฮะ ชัดเจนไหมครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ เออ แต่ ราคาไม่แพงเหรียญนี้สมบูรณ์มากเลยนะครับเนี่ย ผมเก็บมาอย่างดีแหละครับ เก็บมาไว้อย่างดีสูงเออราคาสูงราคาไม่สูงแต่ว่าเป็นเหรียญที่สวยงามมากนะครับด้านหลังลักษณะเหมือนกงจักรเนาะ สองพัน สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด โอ้โหพศลึกมากเลยนะครับแต่แต่ราคาไม่ไม่นิยมกันเท่าไหร่นะ เอ่อให้พี่น้องดูนะครับเผื่อพี่น้องสนใจว่าโอ้ยอยากจะเอาเหรียญไปคงไปขายอะไรเงี้ยแต่ว่า ราคาจะได้กี่บาทเนาะอะไรอย่างงี้นะเหรียญนี้เล่นไม่แพงนะครับเนาะเล่นไม่แพงพศลึกจริงจะไม่แพง นะครับ อ่ะ เรามาดูเหรียญที่เขาเล่นพอราคาพอไปได้นะครับ ราคาที่ว่าพอที่จะ คุยกับเขาได้นะครับพอขายได้เนาะ ก็เหรียญนี้ครับเรียกว่าเหรียญเอ่อเหรียญ เอ่ออะไรครับเนี่ยลายกระดกนะครับองค์นี้จะพศก็ไม่ลึกเท่าองค์เมื่อกี้นะ แต่เป็นเหรียญที่เขาซื้อขายกันก็ หลักร้อยนะครับแต่ไม่น่าจะถึงหลักพันนะครับเนาะ ก็พี่น้องดูเหรียญนะครับผมอธิบายไม่ถูกหรอกว่าเป็นเหรียญ รุ่นไหนนะครับแต่ว่าเป็นเหรียญหนึ่งสตางค์สตางค์รูพศจะอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยว ให้พี่น้องดูพศก่อนอ่ะเจอแล้วครับนี่ไง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เห็นไหมครับ จะจะมีราคาสูงกว่ากว่าเหรียญเมื่อกี้นะครับเดี๋ยว เนี่ยจะมีราคาสูงกว่าเหรียญนี้เหรียญนี้พศลึกกว่านะครับ แต่สภาพเหรียญก็เป็นสภาพเหรียญที่ว่าเก็บมาอย่างดีสวยงามนะครับพศสองพันสี่ร้อย หกสิบเอ็ดครับ แต่ราคาสู้ราคาเหรียญนี้ไม่ได้เหรียญนี้เนี่ย เหรียญเนี่ยราคาแพงกว่า แม้พศจะไม่ลึกเท่าแต่ว่าแพงกว่านะครับ เออเวลาเขารับซื้อนะครับถ้าพี่น้องเอาไปขายอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่ว่าเอาไปแค่เหรียญสองเหรียญนะครับเสียเวลาไปครับ ไม่ใช่ราคาเป็นแสนเป็นล้านที่ไหนเราจะได้เอาไปแค่เหรียญเดียว ก็ราคาก็อยู่หลักร้อยนะครับถ้าจะเอาไปก็ต้อง เอาไปเยอะๆนะครับเอาไปทีละเยอะๆ ถ้ามีเยอะนะเอาไปทีเยอะเหรียญนี้ก็เขาก็ตีไปประมาณสักเหรียญละสองร้อยเงี้ยอ่ะตีไปสองร้อย ห้าเหรียญก็พันหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าถ้าเรามีเยอะแล้วก็คุ้มอยู่นะครับไปก็คุ้มคุ้มค่าเดินทางไปค่าเสียน้ำมันรถเนาะ เนี่ย ผมให้เพื่อนๆดูนะครับสภาพ ลักษณะเหรียญจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเหมือนดอกพิกุลหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับพศสองพันสี่ร้อย แปดสิบสี่นะครับ เหรียญนี้จะเล่นแพงกว่า กว่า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 เยอะอยู่นะ จะเยอะกว่าเหรียญนี้อยู่นะครับจะแพงกว่าเหรียญนี้อยู่นะครับ แต่อย่างใน แต่สภาพเหรียญนะ พูดก็พูดนะผมเก็บเหรียญมาเนี่ยไม่ใช่ว่า สภาพไม่สวยนะครับ สองเหรียญนี้ของผมเองส่วนเหรียญนี้ น้องซันให้มาครับ น้องซันนะครับ อยู่ที่โชว์รูมรถเบนซ์กับ บี เอ็ม ให้มาเป็นที่ระลึกเออผมก็เลยเก็บไว้แล้วก็เอามาให้พี่น้องชมนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานเนาะ <coughs> แล้วก็มาพูดถึงว่าเหรียญห้าอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญห้าอีกเหรียญหนึ่งที่เขาเล่นกันแพงๆหลักแสนหลักล้านนะครับ บางท่านก็อุ้ยเรามีเหรียญครุฑเว้ยครุฑเฉียง เขาเล่นแพงเป็นแสนเป็นล้านอ่า ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเลือกซื้อเฉพาะเหรียญที่พศไม่ใช่พศตัวนี้ไม่ใช่พศ เอ่อ สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับแล้วกับกับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบไม่ใช่นะครับเขาเล่น เหรียญนี้ก็เล่นแต่ว่าเขาเล่นถูกนะครับ เหรียญที่เขาซื้อจริงๆอ่ะคือพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่ อันนี้ยี่สิบสองนะครับจำไว้ให้ดีนะครับยี่สิบกับยี่สิบสองเนี่ยจะเล่นไม่แพงนะครับจะเล่นไม่แพง ที่เล่นแพงๆก็คือเหรียญ แบบนี้แหละแต่ว่า เป็นพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เนาะเออชัดเจนไหมครับที่ผมพูดอธิบายนะครับบางทีท่านอาจจะเอาไปขายเอาไปอะไรเงี้ยที่ ที่ร้านรับซื้อเหรียญนะ ส่วนมากจะเป็นร้านรับซื้อของเก่าเหล้าเก่ากระเพาะปลา เหรียญบาทเก่าแบงก์บาทเก่าอะไรทำนองนั้นนะครับเนาะที่ที่เขารับซื้อกันเนาะ แต่ไม่ใช่ว่าร้านรับเช่าพระเครื่องนะร้านรับเช่าพระเครื่องบางทีเขาไม่เช่านะครับ เราต้องไปปล่อยเออไปขายแถวๆเหรียญ เอ่อที่เขารับซื้อเหรียญนะ เรียกว่า รับซื้อเหรียญเก่ากระเพาะปลาบ้างเหล้าเก่าบ้างอะไรนะแบบนั้นเขาซื้อแน่ครับ อ่าอธิบายเสร็จแล้ว แล้วก็มีเหรียญครุฑนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนๆก็อธิบายฟังแล้วก็อธิบายเหรียญครุฑด้วยว่า เขาเล่นซื้อขายกันเนี่ย ยังไงเอาแล้วหายไปไหนครับเนี่ย ผมก็ เอามาว่าจะให้พี่น้องชมด้วยนะ เออโอ้นี่ไงครับ เจอแล้ว นี่เหรียญครุฑนะครับปีหนึ่งเจ็ดพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญครุฑนี้เขาก็เล่นไม่แพงหรอกครับ ถ้าเวลบางท่านก็บอกโอ้ยเหรียญครุฑเล่นแพงเล่นแพงไม่ใช่เขาเล่นไม่แพงหรอก เวลาเราไปขายกันน่ะ ต้องหอบไปทีละเยอะๆนะครับ สิบสามสิบสี่สิบเหรียญนู่นละเราจึงจะได้เงินกลับมาเป็นหมื่นๆเนี่ย เขาก็ซื้อไม่แพงนะครับซื้อไม่แพงแต่ว่า เขาก็โฆษณาไปอย่างนั้นแหละครับให้เพื่อนๆดูแล้วก็เพื่อนๆอาจจะเอาไปขายอะไรอย่างนี้นะแต่เขาบอกแล้วว่าถ้าซื้อ ถ้า <coughs> จะเอาไปขายต้องเอาไปทีละเยอะนะครับเขาซื้ออยู่จากทีละเยอะ ที่เขาบอกให้ให้เอามาทีละเยอะคืออะไรคือไม่อยากให้เราเสียเวลาไปนะครับไม่ให้เสียเวลาไปแล้วก็ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถไป ไปแล้วก็อยากจะได้ให้ได้เงินกลับมาทำนองนั้นแหละเขาจึงบอกว่าให้เราไปเอาไปเยอะๆนะครับ อ่า ส่วนเหรียญ เหรียญเอ่อหงส์ สุวรรณหงส์นะ เหรียญแบบนี้ เขาซื้อแพงจริงเขาซื้อแพงจริงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เขาซื้อแพงจริงนะครับลักษณะแบบนี้แหละ โอ้ซื้อเป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนกันแหละครับเพียงแต่ว่า ไม่ใช่พศแบบนี้นะครับ ไม่ใช่พศแบบนี้ อันนี้พศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ เขาซื้อไม่แพงนะครับซื้อไม่แพง เขาจะซื้อพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า นะครับ นี่ ถ้าถ้าเหรียญผมเนี่ยมีเป็นพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ผมก็ได้หลายบาทนะครับ ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนกันแหละครับ แต่ผมไม่มี มันเป็นเหรียญที่หายากครับ เหรียญ เอ่อเรือหงส์เนี่ย เขาซื้อแพงจริง แต่ว่า ต้องเป็นพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับจำไว้ให้ดี โอเคนะครับ ก็แค่นี้ก่อนเนาะ ผมก็ทำคลิปให้พี่น้องชมก็ อยากให้พี่น้อง ดูเหรียญดูอะไรที่บ้านเผื่อมีเหรียญในมีราคงมีราคา ก็อาจจะเอาไปแลกเป็นเงินเป็นรายได้นะ ผมก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรหรอกครับ ก็อยากจะให้พี่น้องดูเฉยๆ ร่วมกันศึกษาไปด้วยกันเนาะ ศึกษาไปด้วยกันเนี่ยเหรียญผมก็มีเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยก็มีนะครับ ร่วมศึกษาไปด้วยกันจะได้ มีอะไรก็เราจะได้พูดคุยกันทักทายกันนะครับ ถามกันได้ ผมไม่มีความรู้อะไรมากมายหรอกครับ ก็แค่อยากจะ มาพูดคุย ให้ความรู้กับพี่น้องนิดหน่อยเผื่อพี่น้องเขาอาจจะ อยากจะรู้อยากจะอะไรเงี้ย เราก็จะได้บอกเขาว่าโอ้เหรียญนั้นนะเขาซื้อเท่านี้เท่านั้นนะไม่ใช่เหรียญ ครุฑเฉียงก็ไม่ใช่ว่าโอ้ยเรามีครุฑเฉียงจะไปขายได้เป็นแสนเป็นล้านไม่ใช่นะครับ เขาเลือกซื้อเป็นพศ ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้ววันนี้ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจขอบคุณ เอฟ ซี พี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผม